อูราบานัส
ที่รักของข้าพเจ้าในองค์พระผู้เป็นเจ้า
ขอฝากความคิดถึงมายัง
ยัง
อูราบานัสผู้
ร่วมงานกับเราที่พระราชกิจของพระคริสต์และขอฝากความคิดถึงมายัง
ที่
สถานที่ที่รักของพระเจ้าและขอฝากความคิดถึงมายังอาอันเลสผู้เป็นที่
ไทยของพระ
พอใจของพระคริสต์ขอฝากความคิดถึงมายังคนในครอบครัวของอาริสโตบูล ขอฝากความคิดถึง
เฮโร
มายังโรดิ
ญาติของ
ญาติ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า ขอฝากความคิดถึงมายังคนในครัวเรือนนาริสัตที่อยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอฝากความคิดถึงมายังตรีเฟ
นา
และตรีโอสาผู้ปฏิบัติงานในฝ่ายพระองค์ พระผู้เป็นเจ้า ขอฝาก
ความคิดถึงมายังเปอร์ซิสที่รัก
ที่รัก
ผู้ได้ปฏิบัติงานมากมายในฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้า
เป็นเจ้า
ขอฝากความคิดถึงมายังรูฟัส ผู้ที่ได้ทรงเลือกไว้ในฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้า และมารดาของเขาซึ่งเป็นมารดาข้าพเจ้าด้วย ขอฝากความคิดถึงมายังอาสินครีทัส ฟโลโกน เฮอร์เมส ปัตโรบัส เฮอร์มัส และบรรดาพี่น้องที่อยู่กับเขาเหล่านั้น ขอฝากความคิดถึงมายังฟิโลโลคัส ยูเลีย และเนเรอัส กับน้องสาวของเขา และโอลิมปัส กับบรรดาธรรมิกชนที่อยู่กับคนเหล่านั้น จงต้อนรับกันด้วยธรรมเนียมจูบอันบริสุทธิ์ บรรดาคริสตจักรของพระคริสต์ขอฝากความคิดถึงมายังท่านทั้งหลายด้วย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จบละบทที่ สิบหก นะครับ อาจารย์เปาโลก็ฝากนะคนแรกที่อาจารย์เปาโลฝากว่า เขาฝากน้องสาวของเราไว้กับท่าน คือเฟบี้ผู้เป็นมัคคนายกในคริสตจักรที่อยู่ในเมืองเคเครือ ตอนนี้ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือว่า อาจารย์เปาโลเวลากล่าวถึง พี่น้องกล่าวถึงลูกกล่าวถึงอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะและเป็นลักษณะของคนไทย นะครับ คนไทยเราเนี่ยเจอกันทักทายกันใครอายุมากกว่าเราเราก็เรียกพี่ใครอายุแก่กว่าหน่อยเราก็เรียกคุณลุงคุณป้า คุณน้าคุณอานะครับ นี่คือลักษณะที่อาจารย์เปาโลทำกับคริสเตียน คริสเตียนของทุกคนเป็นพี่น้องกัน นะครับ พวกเราเป็นพี่น้องกัน เมื่อเราเข้ามาอยู่ในคริสตจักรเราเราคือพี่น้องกัน เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานร่วมกันอยู่ในคริสตจักรของเรา นะครับ เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกับอาจารย์เปาโลที่กระทำอย่างนี้ก็เช่นเดียวกัน อาจารย์เปาโลเรียกน้องสาว เฟบี้ นะ เป็นมัคคณายกนายิกา ก็คือมัคคณายกนั่นแหละ ผู้หญิงก็เรียกว่ามัคคณายิกา deaconess นะครับ ในพระในคริสตจักรที่อยู่ในเมือง เคนเครือ นะครับ ขอท่านรับนางไว้ในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าตามควรแก่ธรรมิกชนนะก็คือเฟบี้จะเดินทางมาแล้ว นะครับเฟบี้จะเดินทางมาที่กรุงโรมนะเวลานี้ทุกคนเนี่ยเดินต่างก็เดินทางมาที่กรุงโรมนะครับเราคงจำได้นะครับเปโตรสุดท้ายก็มาที่กรุงโรม แล้วก็อาอา อาทิโมธีก็มาที่กรุงโรมลูกาก็มาที่กรุงโรมหลายต่อหลายคนมาที่กรุงโรมเช่นเดียวกันนี่ครับเฟบี้ก็จะเดินทางมาที่กรุงโรมนะครับนะจะสังเกตอยู่อย่างหนึ่งไหมว่า มัคคณายกเป็นผู้หญิงได้ นะครับมัคคณายกเป็นผู้หญิงได้ นะครับ เมื่อวานนี้ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาวันพุธได้มีการ โหวตเสียง ของ การประชุม Southern Baptist Convention ของอเมริกา เมื่อวันพุธนี้ได้มีการลงมติ นะ ผู้หญิงสามารถ เทศนา สั่งสอนได้อันนี้เขายกเว้นให้ นะครับแต่ผู้หญิงเป็นศิษยาภิบาลไม่ได้ นะครับ นะ เขาตกลงอีกนะประชุมเรียบร้อยแล้วตกลงคราวนี้ firm แล้วนี่เป็นตกลงครั้งที่สองแล้วนะ ปีที่แล้ว ตกลงเรียบร้อยแล้วปีนี้มา confirm ให้แน่นอนว่าให้ย้ำอีกทีว่าผู้หญิงเป็นศิษยาภิบาลในคณะ Southern Baptist Convention ไม่ได้นะครับแต่ผู้หญิงอนุญาตแล้วให้สั่งสอนได้คือตั้งแต่ Pastor วิกเตอร์กับหลายๆคนเนี่ยที่ เข้าไปร่วมประชุมอยู่เนี่ยได้มีการเสนอเกี่ยวกับว่าผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะ เทศนาสั่งสอนได้เพราะในพระคัมภีร์ก็มีเขียนว่าอย่างนั้นนะครับ นะสำหรับเฟบี้คนนี้เป็นมัคคณายิกนะมัคคณายิกาคือเป็นมัคคณายกเพราะฉะนั้นผู้หญิงเป็นมัคคณายกได้แต่สำหรับผู้ชายอ่าสำหรับผู้ปกครองนั้น ยังอ่า Southern Baptist ก็ยัง ไม่ให้ผู้หญิงเป็นผู้ปกครอง นะครับ ผู้ชายเท่านั้นที่เป็นผู้ปกครองเพราะว่าผู้ปกครองของเขา ก็คือ pastor คือศิษยาภิบาล นะนี่คือกฎเกณฑ์ของเขานะนี่คือกฎเกณฑ์ของเขาเราจะไม่มาพูดกันวันนี้ว่ามีอะไรบ้างที่ที่ที่ ที่เหมือนหรือไม่เหมือนอย่างไรนะครับโอเคนี่คือการประชุมของเขาโอเคนะครับต่อไป นะ ขอท่านรับรองนางไว้ในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าตามควรแก่ธรรมิกชนและขอให้ท่านช่วยนางในทุกสิ่งที่นางต้องการเพราะนางได้ช่วยสงเคราะห์ ครับอ่า คนหลายคนรวมทั้งข้าพเจ้าด้วยเห็นไหมครับเฟบี้ได้ช่วยนะครับถ้าอ่านพระคัมภีร์เราจะเห็นว่ามี เฟบีคนนี้แหละที่ได้ช่วยอาจารย์เปาโลเอาไว้นะครับนะคนนี้ก็มีความสำคัญมากนะครับตอนนี้อีกท่านหนึ่งที่สำคัญมากที่เราจะมากล่าวถึงในเวลาต่อไปเนี่ยขอฝากความคิดถึงถึงมายังปริสคากับอักวีลาสองคนนี้สำคัญมากนะครับ นะปริสคากับอักวีลาเพราะมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์เปาโลอย่างมากในการรับใช้ของอาจารย์เปาโลนะครับผู้ร่วมงานกับข้าพเจ้าในพระราชกิจของพระเยซูคริสต์ ซึ่งได้เสี่ยงชีวิตของเขาเพื่อป้องกันชีวิตของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอขอบคุณเขาทั้งสองและมิใช่ข้าพเจ้าคนเดียวแต่คริสตจักร ทุกแห่งของพวกต่างชาติก็ ขอบคุณเขาด้วยเห็นไหมครับ แสดงถึงความสำคัญของอักวีลากับ กับกับกับปริสคา นะครับเรามาอ่านดูนะครับ พี่น้องเปิดพระคัมภีร์นะครับในพระธรรมกิจการบทที่สิบแปด กิจการบทที่สิบแปดเปิดดูนะครับ มารู้จักอักวีลากับปริสคา นะครับ นะ บทที่สิบแปดอาจารย์เปาโลได้ไปประกาศ ที่เมือง โครินธ์นี่เป็นระยะแรกนะครับในช่วงแรก ที่อาจารย์เปาโลไปประกาศแล้วก็พบกับเขา บทที่สิบแปดนะครับบทข้อหนึ่ง ตั้งแต่ข้อหนึ่งเป็นต้นไป นะครับเรามารู้จัก จะอ่านตั้งแต่ข้อหนึ่งเป็นข้อถึงข้อที่สิบ สิบเอ็ดนะครับ พร้อมกันไหมครับ พร้อมกันนะครับหลังจากนั้น เปาโลจึงออกจากกรุงเอเธนไปยังเมืองโครินธ์ท่านได้พบยิวคนหนึ่งที่นั่นชื่ออักวีลาซึ่งเกิดในแคว้นปอนตัส แต่เพิ่งมาจากประเทศอิตาลีกับภรรยาชื่อปริสซิลา เพราะจักรพรรดิ ลาดิคัสลาดิอัสมีรับสั่งให้พวกยิวทั้งทั้งปวงออกจากกรุงโรม เปาโลจึงไปหาคนสองคนนั้น และได้อาศัยทำการอยู่กับเขา เพราะว่าทั้งสองฝ่าย เป็นช่างทำเต็นท์ด้วยกันนะครับเปาโลได้สนทนาธรรมในธรรมศาลาทุกวันสะบาโต ได้ชักชวนทั้งคนยิวพวกยิวและพวกกรีกให้เชื่อ ข้อที่ห้า พอซีลัสกับทิโมธีมายังแคว้นมาซิโดเนียเปาโลก็เริ่มฝากไฟในการประกาศพระวจนะและพยานกับพวกยิวว่าพระคริสต์นั้นคือพระเยซู นะครับเอาเราจบจบตรงนี้ก่อนก็ได้โอเคนะครับ ให้เรารู้จักกับอักวีลากับ ปริสคานะครับนะ เขาบอกแล้วว่าอักวีลาเนี่ยที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะเป็นคนยิว นะครับ เป็นคนยิวนะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยบ้านเกิดเมืองนอนของเขาเนี่ยอยู่ที่ แคว้นปอนตัส นะ นะอยู่ในแคว้นปอนตัสที่อยู่ในประเทศตุรกีนะครับอยู่ในประเทศตุรกี นะครับตุรกีโอเค และตอนนั้น อักวิลากับปริสกาเนี่ยเขาก็ไปประกาศเหมือนกันเขาไปทำหน้าที่ประกาศเหมือนกับอโปโลที่เราที่เราที่เรารู้จักอโปโลก็เป็นผู้ประกาศคนหนึ่งนะครับเขาได้เดินทางไปประกาศตามที่ต่างๆเหมือนกันจากตุรกีเดินทางไปถึงอิตาลีไปที่กรุงโรมก็ไปประกาศที่นั่นแต่พอระหว่างที่ประกาศที่นั่นเนี่ย ซีซ่า ก็กำลังจับพวกคริสเตียนต่างๆเอาไปขังคุกหรือเอาไปฆ่า นะครับแล้วก็ได้ขับไล่คนคริสเตียนออกจากกรุงโรม นะครับออกจากกรุงโรมนะครับ ถ้าเราจะสังเกตจากตรงนี้ นะที่อาจารย์เปาโลไปพบกับอาควิลากับปริสกาเนี่ย พบที่ไหนพบที่เมืองโครินธ์ นะครับเหตุผลที่พบที่เมืองโครินธ์ก็คืออะไรเพราะว่าอาควิลากับปริสกาเนี่ยเขาเป็นคนทำเต็นท์ เย็บพวกเย็บเต็นท์นะ ทำเต็นท์นะอาชีพเดียวกับอาจารย์เปาโลนะครับเย็บเต็นท์นะครับเพราะฉะนั้น อาจารย์เปาโลทุกวันนี้เนี่ยที่ทำมหาที่ที่ไปประกาศข่าวประเสริฐต่างๆเนี่ยอาจารย์เปาโลอาศัยเงินของตัวเองนะต้องเข้าใจข้อนี้นะ อาจารย์เปาโลอาศัยเงินของตัวเองในการไปทำเต็นท์หรือเย็บเต็นท์เนี่ยและส่วนหนึ่งก็มาจากการไปทำงานร่วมกับอาควิลากับปริสกา นะครับ อาควิลาปริสกาโอเคนะครับแต่ว่าจุดหมายของชีวิตของเขาเนี่ยก็คือการประกาศข่าวประเสริฐเช่นเดียวกับพวกเราทั้งหลายเนี่ยพวกเราทั้งหลายต่างก็มีอาชีพต่างๆนะบางคนอาจจะเป็น engineer บางคนจะเป็นพยาบาลบางคนจะเป็นทันตแพทย์เป็นเภสัชกรเป็นหมอเป็นอะไรก็ตามเนี่ย นั่นเป็นการ ทำงานเพื่อให้ชีวิตของเราอยู่รอดได้เพื่ออะไรเพื่อไปทำหน้าที่ในการประกาศข่าวประเสริฐ เพราะว่าพระเยซูก่อนจะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นั้นได้ประกาศขอให้ท่านทั้งหลายจงออกไป สั่งสอนชนทุกชาติให้มาเป็นสาวกของเรานะนั่นนี่คือหน้าที่หลักของเราในการออกไปประกาศ นะคือหน้าที่หลักเพราะฉะนั้นเราทุกคนมีหน้าที่ในการประกาศข่าวประเสริฐ นะถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ก็ต้องประกาศข่าวประเสริฐ นะครับถ้าใครไม่เคยทำเนี่ยลองทำสักครั้งหนึ่ง นะครับลองทำดูต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ประกาศดูนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเสียโอกาสอันนี้เพราะอันนี้เป็นพระพรนะครับ นะเราไปประกาศข่าวประเสริฐมันเป็นพระพรให้กับเราทั้งหลายเช่นเดียวกันเช่นเดียวกันสองคนนี้เนี่ยที่เราไปประกาศข่าวประเสริฐตอนนี้เรามาดูกลับมาใหม่ จดหมาย จดหมายของอาจารย์เปาโลที่เขียน ถึงถึงที่กรุงโรมเขียนว่าไงขอฝากความคิดถึงมายังปริสคาและอักวีลาผู้ร่วมงานกับข้าพเจ้าในพระราชกิจของพระเยซูคริสต์ เห็นหรือยังครับ อักวิลากับปริสคาเนี่ยได้เดินทาง กลับไปที่กรุงโรมใหม่ ไปประกาศข่าวประเสริฐอีกและตอนนี้ก็อยู่ที่นั่น นะครับอยู่ที่นั่นอาจารย์เปาโลเขียนจดหมายถึง คนยิวในกรุงโรมเนี่ยก็ ฝากความคิดถึง มาถึง หลายหลายคนที่ร่วมรับใช้กับอาจารย์เปาโลวันนี้ไปรวมกันอยู่ที่กรุงโรม ไปรวมกันอยู่ที่กรุงโรม นะครับ นะ ก็จะสังเกตว่าอาจารย์เปาโลถูกขังคุกที่กรุงโรมสุดท้ายเนี่ยนะจริงๆอาจารย์เปาโลถูกขังคุกที่กรุงโรมสองครั้งนะสองครั้งนะถ้าเราอ่านอ่านดูบางทีเราเรียนแค่ครั้งเดียวแต่จริงๆสองครั้งนะครับ นะถูกปล่อยมาครั้งหนึ่งรอบหนึ่งแล้วก็ถูกกลับถูกจับขังใหม่อีกครั้งอีกครั้งหนึ่งโอเคต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น สองคนนี้จึงมีความสำคัญมากที่อาจารย์เปาโลกล่าวถึง นะแล้วก็ย้ำ ว่าให้ฝากความคิดถึงมาถึงสองท่านนี้ด้วย โอเคนะครับผมว่าผมจะจบตรงนี้ก่อนนะครับเพราะเรายังมีคนอื่นๆที่จะคุยกัน นะครับแต่ให้รู้ว่าอักวิลากับปริสคานั้นนะ มีความสำคัญอักวิลากับ ปริสคานั้นมีความสำคัญมาก ต่อการประกาศข่าวประเสริฐเพราะท่านทั้งสองนี่เป็นคนไปประกาศกับคนต่างชาติกับคนต่างชาติเช่นเดียวกับอาจารย์เปาโล โอเคนะครับ มีใครมีคำถามไหมครับเราจะจบตรงนี้ก่อนแล้วเราจะเข้า ต่อ ถึงเขียนถึงคนต่อไปยังมีอีกหลายคนที่ที่มีความสำคัญนะครับเราจะมากล่าวถึงในอาทิตย์หน้า มีใครมีคำถามไหมครับ ถามอะไรก็ได้ โอเคถ้าไม่มีนะครับเราก็จะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณสำหรับพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ที่สอนจิตสอนใจเราทั้งหลายให้มารู้จักกับ พระคำของพระองค์ รู้จักประวัติ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับอาจารย์เปาโลเป็นที่สอนจิตสอนใจเราทั้งหลายให้รู้ว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องไปประกาศข่าวประเสริฐเรามีหน้าที่ในการเดินตามทางของอาจารย์เปาโล ที่เดินตามทางของพระเยซูคริสต์ ขอบพระคุณสรรเสริญพระองค์สำหรับวันนี้ที่เป็นโอกาสดีกับเราทั้งหลายที่ได้เรารู้จักพระองค์มากๆยิ่งขึ้น และเวลานี้เป็นเวลาต่อไป เป็นการเฉลิมฉลองวันพ่อขอพระเจ้าประทานพรกับพี่น้องเรานี้ทุกคนได้รับพระพรจากพระองค์เจ้าอย่างท่วมท้นและทั่วหน้ากัน ในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ